อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางเพลงนี้ครับ เริ่มต้นด้วยสายห้าช่องที่สอง แล้วลงมาสายสี่ช่องที่ สี่สไลด์มาหก แล้วถอยมาช่องที่สองสายสี่ hammer on มาสี่ อีกรอบหนึ่งสายห้าช่องที่สอง ลงมาสายสี่ช่องที่สี่สไลด์มาหก ถอยมาช่องที่สอง hammer on มาสี่ แล้วก็ถอยมาช่องที่สอง สี่ pull off มามาสอง สายห้าช่องที่สี่ pull off มาสอง แล้วก็มาช่องที่สี่ ถอยมาช่องที่ห้าถอยมาช่องช่องที่สองสายห้า สายสี่ช่องที่สอง สายห้าช่องที่สี่ อ่าต่อมามาชุดที่สองสายห้าช่องที่สอง ลงมาสายสี่ช่องที่สี่สไลด์มาหก ถอยมาช่องที่สี่ตอนนี้สี่ pull off มาสองแล้วก็ hammer on มาสี่ อีกรอบหนึ่งสายห้าช่องที่สอง ลงมาสายสี่ช่องที่สี่สไลด์มาหก ถอยมาช่องที่สี่ pull off มาสองแล้วก็ hammer on มาสี่ ถอยมาช่องที่สอง สี่ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาหก ลงมาสายสามช่องที่สี่ดีดสองครั้ง hammer on มาหก pull off มา สี่ ช่องที่หก สไลด์มาเก้า สไลด์มาช่องที่สิบเอ็ด pull off มาเก้า อ่าแต่นั้นจะเป็นลูกอ่า arpeggio ตรงนี้ พอคอร์ด A นิ้วก้อยสายหนึ่งช่องที่สิบสองแล้วก็ถอยเป็นช่องที่เก้า แล้วก็ถอยเป็นช่องที่เก้า hammer on สิบสอง เก้า สายสองช่องที่สิบ อ่าลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง ช่องที่เก้า อ่าชุดแรก นะครับ สิบสอง เก้า hammer on สิบสอง pull off มาเก้า สายสองช่องที่สิบ สายหนึ่งช่องที่สิบสอง เก้า แล้วก็ อีกครั้งหนึ่ง อ่าจากนั้นพอจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด ขยับนิ้วชี้มาช่องที่แปดตอนแรกมันอยู่ช่องที่เก้าเมื่อไหร่ ชุดแรกจะเป็นอย่างนี้พอชุดที่สองก็ ยังนิ้วก้อยยังอยู่ช่องที่สิบสองก็เป็น สิบสองแปด แล้วก็ hammer on แปดแล้วก็ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบเหมือนเดิม ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง pull off มาแปด สายสองช่องที่สิบ ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง ไปครบชุด ตัวนี้มันจะสไลด์ มาคอร์ด E อย่างเงี้ย ก็จะเป็นเจ็ดก็สี่ แล้วก็สี่เจ็ดสี่ ก็สี่ก็จะ hammer on มาเจ็ดแล้วก็ pull off มาเจ็ด เนี่ย เจ็ดสี่ pull off มาสี่ สี่ตรงนี้ hammer on มามาช่องที่เจ็ดก่อน สายสองช่องที่ห้า สายนิ้วก้อยสายหนึ่งช่องที่เจ็ด สายสองช่องที่ห้าถึงลงมาสายหนึ่งช่องที่เจ็ด ตรงนี้สี่ hammer on มาเจ็ด แล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องที่เจ็ด ถึงจะมาเปลี่ยนตรงนี้ที่มันจะเป็นบล็อกเดียวกันเนี่ย ลงมาสายสองช่องที่เจ็ดสไลด์มาเก้าถอยช่องเจ็ด ห้า สายสามช่องที่หก ตรงนี้ถึงจะสไลด์มาช่องที่สิบเอ็ด สายสามมาช่องที่สิบเอ็ดแล้วก็สายสองช่องที่เก้าสายสามช่องที่สิบเอ็ด สายสองช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด สายสองช่องที่สิบสอง สายสามช่องที่สิบเอ็ด สิบสองสิบ สามช่องที่สิบเอ็ดลงมาสายสองช่องที่เก้า สลับกันถ้าสายสามสิบ นะ สายสองที่สิบสองแล้วมาจบตรงที่สายสองที่สิบสอง แล้วลงมาดันสายหนึ่งช่องที่สิบสอง คลายลงมาสิบสองสไลด์มาถึงช่องที่สิบเก้า อย่างนี้ เก้าสิบสิบสองสิบ เก้าสิบสิบสองสิบ อ่าแล้วลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง โอเคนะครับ